นั่งอยู่นอกบ้านเด้อค่ะ อยู่เลาะกำแพงโรงรถนี่แหละค่ะ ฝาโรงรถนี่ มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วเห็นไหมคะใบมันก็ติดมา เราร่อนมันก็ไม่ออก มันเปียกด้วยนั่นแหละ นั่นแหละถึงไม่เก็บมาเยอะเพราะว่าเบอร์รี่มันเปียกค่ะ เปียกฝนพอฝนเหียดเราก็ไปกันเนาะ ฝนหยุดก็พากันออกไป พี่ๆน้องๆก็ถามมาว่าปีนี้ได้เยอะไหมยายสนก็ได้อยู่ค่ะ ได้เยอะกว่าปีกายนี่ค่ะ ยายได้เยอะกว่าปีกายนี่อยู่ ปีกายนี่มันจะหายากค่ะ เพราะว่ามันบลูเบอร์รี่ดกดกปีกายนี่ก็ดกอุ้ยลูกนี่อย่างใหญ่เลยพี่น้องบลูเบอร์รี่ก็ดกเหมือนกันแต่ว่ามันแห้งติดต้นมันแรงแต่ปีนี้กลับ กันเด็กพี่น้องกลับกันเพราะว่าอะไรปีนี้บลูเบอร์รี่ฝนชุบเสียปีกายนี่แล้ง ก็เหมือนบ้านเราทำไร่ทำนาแหละปีท่วมปีแล้งอันนี้ก็เหมือนกันพี่น้อง อันนี้พากันไปเลาะหาเห็ดผึ้งก็ทำไมถึงบอกว่า เนี่ย มันอากาศมันยังอุ่นอยู่ไงเห็ดผึ้งมันจะขึ้นมันก็จะขึ้นอุณหภูมิไม่สูงกว่า10นะคะพี่น้องจ๋า อุณหภูมิแบบบวกไม่สูงกว่า10น่ะ นั่นแหละต่ำลงมากว่า10นี่มันถึงจะงอก ทีนี้ฝนชุบๆอย่างกันเนี่ยอากาศเริ่มเย็นลงแล้วค่ะเริ่มหนาวแล้วค่ะอันนี้เห็ดดองเกลือค่ะเห็ดน้ำนม ต้นเขาจะเป็นน้ำนม อันนี้ถ้าเก็บได้ถังหนึ่งก็ไปขายให้ยายถังละ15 ยูโรก็ได้เงิน อันนี้นะคะ ยายข้างบ้านชอบกิน สามียายสนก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าต้องเก็บให้ได้เป็นถัง อันนี้ตอนดอกเขาจะตุมๆเขาจะสีนี่เด้อค่ะพี่น้องจ๊ะที่ว่า มือใหม่เด้อ ดอกเขาตุมๆเขาจะเป็นอย่างกันนี้ อันนี้เขาบานแล้วค่ะอันนี้เขาบานแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะเดี๋ยวจะปาดให้ดูมันจะเป็น น้ำนมนิดๆ นี่แหละค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยางเวลาโดนฝนน่ะเป็นเมือกเมือก
ไอเหากวางออกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องจ๋ามาอีกแล้วเด้อหมีไม่ได้เหยียบรอยก็นอนไม่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมาแล้ว มาป่าอีกแล้วฝนตก3 วันพี่น้องฝนตก3 วันซ้อนแบบตกแบบตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดก็ถือว่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าฝนตกแม่ตกมาหาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยยายก็ดีใจ รู้อยู่ว่าป่ามันแฉะมันชื้นมันชุ่มอยู่แต่ว่ามันยังไม่งอกดอกพี่น้องเหลืออีกอาทิตย์กว่าๆนู่นแหละถ้าว่าอย่างกันนี่นะคะเนาะประมาณอาทิตย์นู่นแหละพวกเห็ดผึ้งมันถึงจะงอกเพราะว่ามันผึ้งนี่แหละเขาเรียกว่าลมมันหันกลับหวนกลับแล้วค่ะ เหมือนกับอากาศเห็นไหมคะฟ้ามืดฟ้ามัวมันเหมือนที่ว่าจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงน่ะแต่นี่แหละค่ะสิ้นเดือนก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะค่ะเนาะเดือนหน้าเนาะค่ะอันนี้ก็พอหนาวพี่น้องตอนนั้นยุงที่นี่ทั้งยุงทั้งเหากวางแหละอีที่นี่พี่น้องเอ้ยเหากวางก็เริ่มบินว่อนแล้วพี่น้อง มาเด้อมาชมป่าชมบรรยากาศด้วยกันวันนี้ได้เฮ็ดไม่ได้เฮ็ดก็ได้มาเลาะด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นกันเด้อว่าจะได้เฮ็ดไหมแต่ว่าเห็ดผึ้งน่ะคงยังไม่งอกยายสนว่านะ เพราะว่าเห็ดรอบแรกน่ะเขาขึ้นจนเขายุบหมดแล้วเนาะพี่น้องจ๊ะ อันนี้จะเป็นเห็ดฤดูใหม่เนาะค่ะ เห็ดอยู่ที่นี่เนาะค่ะผัดเปลี่ยนกันขึ้นหลายอย่าง หลายประเภทเนาะค่ะ อันนู้นก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดมีแต่เห็ดแต่ว่ามันกินไม่ได้ค่ะพี่น้อง มีแต่เห็ดอุ้ยพี่น้องอันนู้นเห็ดอะไรนู่นมองไปเห็นสีเหลืองๆทองคำไหมพี่น้องทองเก้ทองแท้ก็ไปดูกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
พวกเห็ดพิษ
นู่นค่ะมันเป็นเห็ดอะไรกินได้ไม่ได้ขอให้เราได้มาเดินลุยป่าเนาะพี่น้องเนาะ มาลุยป่าด้วยกันน่ะ ดูธรรมชาติจะเป็นลักษณะนี่เด้อพี่น้อง สวยงามไหมอันนี้เป็นรากไม้ รากไม้แล้วทีนี้ก็พวก มอสธรรมชาติเขาคุมไว้ นะดอกสีเหลืองๆเหมือนบ้านเองนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งมุดทั้งก้มทั้งเงย ลอดใต้กิ่งสนเนี่ย ไปดูก่อนพี่น้อง แต่จะเอาไม้เขี่ยดูเอาเด้อไม่กล้าจับพี่น้อง ขอหาไม้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นะดอกเขางามมาก ไม่รู้เห็ดอะไร เหมือนโอ้ เขาเรียกอะไรโรสกูโรสกูนั่นแหละที่ว่ายายเขาบอกเมื่อกี้น่ะ แต่มันจะออกเป็นสีน้ำตาลแต่ฝนตก3 วันซ้อนน่ะพี่น้อง มันเลยออกเป็นสีนี่หรือเปล่า แต่ว่าทำไมมันต้นใหญ่แท้ อู้ยอย่างงามแต่ไม่กล้าเก็บดอกพี่น้องไม่กล้ายิบไม่กล้าจับด้วยซ้ำไปเห็ดที่นี่เนาะบางทีบางครั้งน่ะเห็ดพิษน่ะมันจะติดมือเราไปเด้อ เอาไม้เขี่ยเอาพี่น้อง ยายจะไปอีทางไหนนี่มันเป็นสภาพป่าแบบนี้พี่น้องพวกเห็ดผึ้งมันจะขึ้นแบบนี้เด้อเห็ดบ้านผึ้งบ้านยายสนเริ่มแรกเริ่มต้นพี่น้อง พวกเห็ดผึ้งนะพี่น้องมันจะมีหลายสายพันธุ์เด้อไม่ใช่ว่าทำไมเห็ดผึ้งมันขึ้นไม่พร้อมกันเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์มันขึ้นคนละเวลาค่ะ ไอ้ที่ว่าขาใหญ่ๆตะปุนั่นอันนั้นไอ้เขาเรียกเห็ดผึ้งไอ้ ต้นสนอันนั้นน่ะขา สั้นๆแต่ว่าพวกเฮรากุตติพวกตติอื่นๆตติก็คือว่าเห็ดผึ้งนะคะจะเป็นขายาวๆมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวทำไมว่าอ้าวทำไมเห็ดตรงนู้นตรงนี้ขาไม่เหมือนกันทำไมขายาวขาสั้นมัน เป็นเห็ดผึ้งเหมือนกันแต่มันคนละสายพันธุ์พี่น้อง
อันนี้ก็ใกล้แล้วค่ะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนสิงหาเดี๋ยวที่นี้ก็ เก็บไม่หวาดไม่ไหวดอกพี่น้องมันเริ่มหนาวแล้วไงค่ะ เหมือนคุณป้าบอกเมื่อกี้นี่แหละแกบอกว่าอุณหภูมิลบติดบวกต่ำกว่า10เห็ดผึ้งถึงจะขึ้น อันนี้เห็ดดองเกลืออีกอันนี้เดี๋ยวขึ้นเพียบพี่น้องอันนี้ต้องได้ไปเยอะๆอันนี้ เดี๋ยวขึ้นเพียบเลยเห็ดนี่ ถ้าเขาขึ้นก็ขึ้นเป็นดอนได้ถังสองถังนู่นแหละเดี๋ยวยายจะเปิดดูสปอร์ว่าสปอร์เขานั่นยัง นี่แหละค่ะมันยังอยู่ลักษณะนี่อยู่เลยเนี่ย ยายมาเมื่อไรยายก็เปิดดูทุกเที่ยวมันยังอยู่แบบลักษณะนี่อยู่เลย ถ้าว่ามันขาวโพลนเมื่อไรนู่นแหละมันถึงจะขึ้น มันแห้งนานเกิน แต่ก็มีเชื้อแล้วพี่น้องนะเชื้อขาวๆขึ้นมาอยู่ เชื้อขาวๆขึ้นมาอยู่ นู้นดอกหนึ่งมองเห็นอยู่นู่นพี่น้อง ว่าเห็ดอะไรเดี๋ยวไปดูใกล้ๆมาเดินป่าหาเห็ดด้วยกันโอ้อันนี้ค่อยยังชั่ว เห็ดปวกพี่น้อง นี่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  ได้แล้วได้แล้ว มองมาไกลๆก็ดูออกพี่น้องถ้าว่าอันไหนเราเคยกินเคยเก็บเนาะ อันนี้เขาถูกฝนเขาก็เลยแตกปุจู้ปิจี้เลย นู้นอีกสองดอกสามดอกพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว หมานแล้วจ้ะ มันบานก็เอาเถอะเนาะ ทำไงได้ล่ะมันยังไม่งอกเยอะอันนี้เปื่อยเลย ฝนตกบ่อยโพดพี่น้อง ตก3 วันซ้อนไหม นู้นน่ะอันนู้นตุมๆอยู่พี่น้อง อันนี้ตุมๆอยู่ เห็นอันนี้สักดอนนึงนี่ก็วาบวาบน้องอีแหนบดอกเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเดินเป็นเพื่อนยายสน อันนี้อีกพันหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้จะเป็นเห็ดปวกอีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้อง ยายเดินมาถนนใหญ่แล้วโทรหาคุณตาคุณตาบอกว่านู่นอยู่สุดซอยนู่น อยู่บนเขาเจอบลูเบอร์รี่พี่น้องเพราะว่ายายข้างบ้านอยากได้สักถังหนึ่งว่างั้น แกก็เลยบอกว่าแกเก็บได้ครึ่งถังแล้วให้เดิน รอแกอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง แยกทางกันตั้งแต่มาถึงพี่น้อง แยกทางกัน อุ้ยนี่เห็ดอะไรพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยถ้าพอแต่ฝนตกฝนน่ะ ตกติดต่อกัน3 วัน พอแต่ฝนหยุดคนละเวิกเลยรถสวนกันพี่น้องเอ้ย3 คัน4 คัน บ้านเขาก็คือกันเด้อพี่น้องเขาก็หาเห็ดกินคือกัน ไม่ใช่ว่าโอ้ฝรั่งเขาหาเห็ดเป็นอยู่นี่ เป็นคือกันพี่น้องละเวิกเลยเมื่อกี้ก็เจอป้าคนนึงพอจะไปป่านู่นป่านู่น พวกเห็ดผึ่งมันขึ้นเยอะว่าจะเดินเดินข้ามทุ่งนาไปรอคุณตาอยู่ป่านู่นรถออกมาสองคันพี่น้อง เพราะว่าในช่วงตอนนี้ช่วงเลิกงานของเขาเนาะพอบางทีเขาไปทำงานเขาเลิกงานเขาก็แวะอย่างกันนี่นะคะ ก็รถสองคันสามคัน หากินคือกันพี่น้องอยู่ไหนก็หากินคือกันหมากสีดาเขาก็หาคือเอกนี่แหละพี่น้องพวกเห็ดผึ่งยิ่งไม่ทันกันเลยแถวนี่พี่น้อง ก็เลยคุยกับคุณตาว่า ถ้าเห็ดผึ่งงอก แถวนี้เราไม่ต้องมาแล้วนะเพราะว่าจะมีรถคันสีแดงๆคันหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนั้นเขาเก็บขายเขาเก็บไปส่งที่ในเมืองค่ะ อันนั้นเขาเก็บขายค่ะ เราก็จะต้องไปป่าใหม่ ที่ว่าเราไปเก็บเบอร์รี่ป่า100 ไร่ดุนแหละค่ะ อันนั้นป่าใหญ่มากพี่น้อง วันนี้ไม่ได้เห็ดก็มาเดินเป็นหมู่ยายสนเด้อพี่น้องเด้อ เดินชมป่าชมดงชมนกชมไม้ชมนี่แหละ ยายก็ ยุงเจาะหมดแล้วพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องมองเห็นไหมเนี่ย มองแทนยายสนไหม มันบินมาจับตรงนี้ยายปัดออกไม่ทันแล้วมัน มุดเข้าไปในหมวกนู่นน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย กลัวมันเข้าหู มันอยู่แถวแถวนี้แต่ว่ามันมุดเข้าไปในผมเราเนี่ย เหากวางอุ้ยมันอย่างไล่ได้เด็พี่น้อง ขนาดยายใส่อันนี้ปิดไว้มันจับปั๊บยังไงมันหมุนเข้าไปเร็ว มันตายผมเราก็รู้นะเพราะว่ามันตัวใหญ่ ตัวเท่าเห็บนั่นแหละเห็บกวางนั่นแหละค่ะไม่ใช่เหาหรอกเหามันจะตัวน้อยเห็บนั่นแหละพี่น้อง อุ้ยมาเด้อมารบกับเห็บวันนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ยไม่ได้รบกับยุงรบกับเห็บหนุนมันตายไปกำด้นแล้วพี่น้องเสียแหละอีทีนี่จะได้ไปจักตัวเนาะทีนี่เนาะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เห็ดได้เหาพี่น้อง มาเด้อ <laughs> เอาคุณตานู่นรถคุณตาอยู่นู่น ไม่ได้เห็ดแต่ได้เห็บเด้อพี่น้อง น่ะมันตายละงอบละงอบมันจักกะจี้จักกะเดียมอยู่แถวนี่ นั่นนั่นมันเดินไปนะเพิกย้ายแล้ว มันจะออกมาโชว์ออกก็ไม่ออกนี่นี่นี่มาแล้ว เอ้ย นี่แน่พี่น้องตัวมันน่ะตัวของเขาน่ะนี่เหาเหาเด้อ เห็บกวางพี่น้อง ปีกมันแข็ง ปีกมันแข็งขยี้ยังกันนี่ยังไม่แตกดอกนะพี่น้อง ต้องยิกเอาเหมือนเห็บนั่นแหละพี่น้องกับเห็บเขาไม่อันปกติยายสนจะเรียกแต่เหากวางเหากวางเห็บกวางนั่นแหละเอามันขึ้นมาสองตัวสามตัว <laughs> พี่น้องเอ้ยไม่ได้รบก็ยุงรบก็เห็บเด้อวันนี้ มาเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อเดินในป่าในดงนี่ วันนี้ก็เดิน เลาะถ้าว่าเห็ดผึ้งมันจะออกเด้อพี่น้อง ตามทิวเนี่ยนี่มันก็ออกเต็มละโงกละเงินอยู่นี่น่ะป่านี่น่ะ มันขึ้นมันกองชุดเลยเดแถวเนี่ยถ้าว่ามันขึ้นเนาะอันนี้มันยังไม่ขึ้น นู่นอีกสองดอก เห็นรถคุณตาเราเดินมาตรงนี้เดินกลับคืนมาคุณตาโทรหาคุณตาคุณตาบอกว่าอยู่สุดซอยนี่ก็เลยเดินกลับคืนมา เก็บเห็ดเหลืองก่อนพี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้วแต่ดอกนี่ยัง พอได้อยู่ละมั้ง ถึงป่าแล้วเห็ดอะไรก็เอาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอยคนเดินกระจะกระจายไปเลยอันนี้สองดอกค่ะสามดอกนู่นข้างหน้านู่นอีก อู้ตะปุตะปิตะมุตะมิกำลังขึ้นนี่พี่น้อง มาหาเห็ดผึ่งพี่น้องเดี๋ยวเห็ดผึ่งนู่นแหละ หลายวันอยู่2-3 วัน4 วันนู่นแหละคือจะขึ้นอยู่ดอก เพราะว่าฝนชุบแล้ว อันนี้ก็ขาแข็งแข็งหนอนกินเมดพี่น้องเลย นี่ก็ดอกนึง นู่นอีกดอกนึงดอกนู่นเอาได้ไหม ป่านี่เห็ดผึ่งเพียบถ้ามาไม่ทันป้าหม้อรองเด้พี่น้อง ละโงกละเงินมีแต่เห็ดเน่าเต็มป่าเดี๋ยวยายสนมาน่ะ ช่วงเก็บเบอร์รี่เมื่อปีที่แล้วเด้อ มันขึ้นจนแบบ เสียดายน่ะ ที่ว่าหม้อร่องร่องก็อะไรคุณตาไม่จอดรถให้พี่น้องโมโหให้คุณตาเลยร้องไห้ นู่นพระเอก อยู่ทางนู้น โยก็ตามมามันนะ เรียกหาแล้ว เห็ดสลายก็กำลังโผล่นี่แหละค่ะเพราะว่าพวก เห็ดมันเริ่มจะขึ้นกันแล้ว พวกเห็ดสลายก็มีแววขึ้นแล้วค่ะสวยๆงามๆนี่ค่ะ อันนี้เห็ดสลายพี่น้อง เห็ดปะการังถ้าว่าเป็นช่อใหญ่ๆอุ้ยอย่างงาม คุณยายสั่งถังหนึ่งค่ะพวกเราก็ต้องมาอีก ตอนเช้าฟ้าเป็นน้ำเลยพี่น้อง มาเดินหาเอาที่ว่าเบอร์รี่ไม่ใช่ว่าเป็นป่าเป็นดงเด้อ มันเป็นดอนๆเป็นหย่อมๆตามป่าเฮ็ดนี่แหละค่ะ จะหาเอาแบบนี้ถ้าว่าไปป่าใหญ่เลยไม่มีเหลือแล้วค่ะ หมดเกลี้ยงแล้วบลูเบอร์รี่ป่าใหญ่ไม่มีให้เก็บแล้วค่ะ อันนี้เราก็มาหา ที่ละลิตร2 ลิตรอะไรผสมผสเด้อพี่น้อง มันปนกิ่งไม้อยู่พี่น้อง ฝนตก3 วันแล้วที่นี่ มันก็จะนิ่มแล้วค่ะ ยายข้างบ้านก็อู้แกว่าลูกชายแกจะเก็บมาให้เก็บมาให้เขาก็ยากเขาไม่ได้เก็บมาให้แกก็เลย แต่เมื่อก่อนก็ให้แกกินทีละลิตรทีละอะไรไป อันนี้แกอยากได้เป็นถัง คุณตาก็ตักอยู่ตรงนู้น แกอยากได้ไปแช่ฟิตเอาไว้ ตักแรงไม่ได้แล้วพี่น้องเอ๋ย บูรี่โดนฝนมันจะนิ่ม มันแตกง่ายเด็กพี่น้อง แต่ก็ยังดีเนาะที่ว่ามันมีให้เราเก็บอยู่ น่ะ ก็พอได้เล็มอยู่ ปนกิ่งไม้กิ่งไรก็เลิกเอาแบบนี้เด็มาเด้อพี่น้องเอ้ย หมีไม่ได้เหยียบรอยคือว่าแหละนอนไม่รับสองตายายนี่พี่น้องใบมันจะร่วงเบิดมันเหลือแต่หน่วย เล็มเอาถังเดียวกับคนละครึ่งถังไม่ได้เพราะถังก็ไม่เป็นไรยายแกก็ไม่บังคับ ถึงกระถังพี่น้องเอ้ย มารีแลกไปยังกันนั่นแหละพี่น้องดูต้นนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยอันนี้เขาเป็นที่หลัง นั่นแหละถึงมาหาตามดอนตามแบบนี้ มันไม่ใช่ป่าบลูเบอร์รี่โดยเฉพาะ มัน เป็นเบอร์รี่ห่างๆค่ะ เราก็มาหาหยอนเอาแบบนี้แหละ ถึงจะได้ไม่งั้นก็ไม่ได้ ดูบลูเบอร์รี่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงพี่น้อง ตักมา มีแต่ใบไม้เพราะว่าใบไม้มันเริ่มร่วงแล้วค่ะ มันจะแฉะ สักนิดนึงอันนี้มันเปียกน้ำพอ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดก็พากันออกมาเนาะค่ะเนาะ ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆเด้อทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวเราจบคลิปกันตรงนี้เนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย